เป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ความสุขเนี่ย ชาวนาทิ้งหมดแล้ว มันต้องมีอะไรที่มัน มันมาผูกมายิ่งยึดอยู่ในความคิดเนี่ย
คือศักดิ์สิทธิ์เราต้องดูชีวิตเราก่อนว่าชีวิตเราเป้าหมายสุดท้ายคืออะไร ถ้าเป้าหมายสุดท้ายคือเพื่อความหลุดพ้นแบบศาสนาพุทธนะ คุณก็ต้องลดละเลิกไอ้กิเลสทั้งหลายสิ
อันหนึ่งที่ผมเห็นชัดๆเลยถ้าแบบจากทีวีหรือจากข่าวสารก็คือเรื่องของพิธีแรกนา ผมว่ามันเป็นอันหนึ่งใช่ไหมครับที่ทำให้ทั้งเกษตรกรของเราเนี่ยยังคงมีสิ่งหนึ่งที่ยึดไว้ก่อน อย่างน้อยๆพิธีนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเมื่อก่อนผมไม่เคยเข้าใจผมรู้แต่ว่ามันเป็นแค่วันที่มีพระโคมากินหญ้ากินน้ำกินอะไรแล้วก็ทำนาไปแล้วก็จบแต่ถ้าในความหมายของชาวนาจริงๆแล้วสำคัญมากเลย อันนี้อยากให้อ่าทางอาจารย์ทรงได้ลองอธิบายเรื่องนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยยังคงรักษาแบบแบบเดิมๆไว้อยู่ไหมหรือว่ามันก็ยังยังพอมีอะไรบางอย่างที่เป็นกลิ่นของการรักษาความความที่มีแก่นหลักยึดไว้
ถ้ามองยิ่งเกษตรหรือว่าชาวนาที่เข้มข้นมากขึ้นเท่าไหร่ พิธีกรรมเหล่านี้ โอกาสที่จะเหลือน้อยมาก เพราะอย่างที่อาจารย์บอก เขาไม่ได้มองที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องรายเอ่ออะไรที่ไม่เกิดกำไร ยังไม่เอาละ ถ้าไม่เห็นผลประโยชน์เฉพาะหน้าซึ่งหน้าไม่เอา จะตัดออกตัดออกตัดออก เมื่อสิ่งที่ตัดออกมันเป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ความสุขเนี่ย ชาวนาทิ้งหมดแล้ว แน่นอนว่าสิ่งที่ได้รับมันก็มันก็ไม่ไม่ใช่ความสุขแน่นอน เมื่อคุณตัดทิ้งหมดไปคาดหวังว่าเพื่อที่จะไปเพิ่มรายได้ในส่วนต่างๆนั้น แต่พอกลับไปที่ที่อาจารย์บอก ชาวนาส่วนใหญ่ทำวิถีเดิม สามสิบ ปีนี่ แล้วก็มีกำไรอยู่แค่เนี้ย บางปีกำไรไม่มีวิกฤตทางธรรมชาติน้ำท่วมฝนแล้งกำไรที่มีอยู่นิดหน่อยมันก็ขาดทุน มันก็เป็นหนี้แล้วเนี่ย ด้วยการไปเพิ่มรอบเข้าไปเรื่อยๆ เพิ่มการขาดทุนหรือว่าเพิ่มจุดที่มันไม่คุ้มทุนที่เขามองไม่เห็นเนี่ย อย่างที่พี่โยบอกว่าอยากจะเอาไม้บรรทัดวัดความทุกข์มา ชาวนาเห็นความทุกข์หมดทุกอย่าง ว่าขาดทุนว่าเงินไม่พอว่าอันนี้อันนี้อันนี้แต่วิธีที่จะหาทางออก เขาไม่ได้คิดว่าจะต้องตัดสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ แต่จะต้องเพิ่มสิ่งนี้ที่มันน้อยอยู่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายที่ว่ามันมันจะได้เป็นผลกำไรตอบแทน แต่มันผิดเนี่ย มันเลือกวิธีการที่ผิดการแก้ปัญหาซ้ำๆๆๆมันก็เลยพอกกลายเป็นว่าความขาดทุนแล้วมันก็ยิ่งทำให้เห็นว่า ยิ่งหลงไปไกลว่าสิ่งที่ บรรพบุรุษพาทำมาตลอด ไม่รู้กี่ร้อยปีนี่ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญแล้วมันจะกระตุ้นให้ปัญญาเราเกิดในช่วงขณะหนึ่ง เพราะมันถ้าเรามองจริงมันมันเป็นช่วงที่เขาเรียกอยู่กับความสงบอยู่กับสมาธิอยู่กับ เอ่อให้สติในแต่ละเรื่องเรื่องที่มันจะเกิด แต่ชาวนาไม่มีแล้วตรงนี้มันก็จะมีแต่คิดว่า จะโลภมันแหละ จะใส่อะไรเข้าไปจะทำอะไรบ้างจะเป็นเพราะหนูเป็นเพราะแมลงเป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะคนนี้จะโทษ มีแต่เวลาที่จะคิดไปโทษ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 ไปเรื่อย
ใช่
มันก็จะพอกไปเรื่อยว่ามีแต่เพิ่มเขาเรียกเพิ่มความโกรธความโลภความหลงความ ผู้ไปไกลไปเรื่อย
มนุษย์นี่ก็เลยรู้สึกว่า
มันไม่มี
พ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
มันไม่มีอาชีพไหนหรือไม่มี เอ่อ คนที่เรียนหรือว่าคนที่อะไรทำอะไรซ้ำๆแล้ว ทำตลอด สามสิบ ปีแล้วมันยังหาทางออกไม่เจอแต่ไม่คิดที่จะแก้ปัญหา ด้วยวิธีใหม่เนี่ยผมว่าเกษตรกรเนี่ยหนักสุดแล้ว เราดู บริเวณนี้ สามสิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วเขาก็ทำในรูปแบบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่ที่นาหายไปหนี้เพิ่มขึ้น โรค ทางร่างกายความเจ็บป่วยความทุกข์อะไรต่างๆแม้แต่จะเข้าวัดเข้าวาก็ไม่มีเวลาที่จะไปแล้วดิแต่ก็ยัง ไม่เปลี่ยนอะไรเลยแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มัน มันมาผูกมายิ่งยึดอยู่ใน ความคิดเนี่ย อันนี้ต้องให้อาจารย์ช่วยอธิบาย
อย่างน้อยๆตอนนี้คือเราคุยกันเนี่ย Soul Out เราก็อยากจะนำพา นำพาผู้คนได้เข้ามาลองตระหนักหรือคิดถึงสิ่งเหล่านี้บ้าง อย่างน้อยๆเนี่ย อาจจะไม่รู้หาทางออกไม่ได้ก็ลองมาปรึกษาอาจารย์ไหม <laughs> ปรึกษาอาจารย์ทรงไหมนะฮะที่นี่คืออันนึงที่ผมแบบ ผมเห็นผมเห็นเอ่อรูปเคารพรูปปั้น ที่น่าจะสำคัญมากสำหรับเกษตรที่อาจจะมองว่าเป็นเกษตรที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมเห็นองค์ประกอบมีทั้งพระแม่ธรณีพระแม่โพสพพระแม่คงคา สามพระแม่เนี้ยดูเหมือนเป็นสิ่งที่คนส่วนปัจจุบันเนี้ย แทบจะหลงลืมหรือละเลยหรือไม่ได้เข้าใจที่ที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วความหมายคืออะไรอาจารย์ครับช่วยรบกวนบอกให้ทางผู้ชมได้เข้าใจ เรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
คือถ้าความเชื่อดั้งเดิมเนี่ยเราเชื่อว่า เทวดาประจำ ดินเนี่ยเราเรียกว่าแม่ธรณีเนาะ ท่านเป็นเทวดาที่สร้างดินขึ้นมาหรือว่าดูแลดินเนี่ยเนาะแม่ธรณี ทีนี้ น้ำเนี่ยเราเรียกแม่คงคาเนาะ ถ้าข้าวหรือว่าสรรพอาหารทั้งหลายเนี่ยพืชที่เป็นอาหารเป็นยาทั้งหลายเนี่ยเรียกแม่โพสพเนาะ อันนี้ถ้าเป็นบุคลาธิฐานก็คือมันก็เป็นบุคคลเป็นตัวตนเนี่ยก็คือเป็นเทวดา ชั้นสูง ที่ดูแลพวกสรรพชีวิตทั้งหลายเนี่ยทำให้เกิด อาหารให้เราอยู่กันได้พื้นดินเราก็ต้องอยู่ใช่ไหม น้ำมันก็ต้องใช้อาหารเราก็ต้องกินใช่ไหมถ้าไม่มีสามแม่เราก็อยู่ไม่ได้หรอกอันนี้ก็คือถ้ามองเป็นตัวตนเนี่ยท่านมีบุญคุณกับเราท่านสร้างสิ่งที่เราต้องไปพึ่งพาอาศัยเนาะ
ก็ในการทำนาสมัยก่อนนะโบราณเราจะถือว่าการทำมาหากินทุกอย่างเนี่ย มีครูบาอาจารย์ นะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอย่างการทำนาเนี่ยแม่โพธิ์ศพนี่ เป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยเนี่ยเคารพมากนะแล้วก็ในชาติในแถบเอเชียที่ทำนาเนี่ย จะเรียกข้าวว่าแม่โพธิ์ศพ นะแต่คนไทยเราทั้งสี่ภาคเนี่ยเวลาจะทำนาตั้งแต่โบราณก็จะมีการไหว้ นะไหว้ตั้งแต่เริ่มแรกเลย เริ่มทำนาเนี่ยสมัยก่อนนี้ทำนาก็รอฝน หน้าฝนเนี่ยเราก็จะไหว้พระพิรุณ นะขอฝนบวงสรวงกันถ้าฝนตกลงมาปุ๊บดีปุ๊บก็เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวก็จะไหว้ ไอ้เขาเรียกเป็นไก่เล้าข้าวนะแล้วก็ เวลาเราดำนา ถอนกล้าเนี่ยเราเอาข้าวเนี่ยฟาดถอนกล้าจะฟาดดินออกจากกระเท้า เขาถือว่าเหมือนกับ เป็นการทำให้แม่โพธิ์ศพได้บาดเจ็บ นะพอถึงเวลาดำเรียบร้อยพอแม่โพธิ์ศพตั้งท้องเนี่ย ก็จะทำการเรียกฝันเรียกฝันหมายถึงว่ารวงข้าวเหมือนคนท้องตกอกตกใจมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเต่ามากัดมากิน ก็จะทำการไหว้แล้วก็เรียกฝันนะเรียกฝันแม่โพธิ์ศพเพื่อเป็นสิริมงคล นะจนกระทั่งเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเอาข้าวขึ้นยุ้งก็จะมีการไหว้ เขาเรียกทำฝันข้าวใหญ่ นะทำฝันข้าวฝันลานฝันยุ้งแล้วก็เหมือนกับเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่า ให้คนรู้คุณค่าเด็กเยาวชนรุ่นหลังให้รู้คุณค่าว่าข้าวเนี่ยมีบุญคุณเลี้ยงสามารถเลี้ยงชาติเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเลี้ยงสิ่งมีชีวิต ก็ทำถือเป็นประเพณีของคนไทยเรื่อยมา เพราะนั้นในปัจจุบันเนี่ย การทำแบบนี้เหลือน้อยเต็มทีแทบจะมองไม่เห็นเพราะว่า เรามาเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรพอมาเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรในการไหว้การสักการะการทำนาเนี่ย จึงทำให้หลายๆอย่างหายไปจนกระทั่งความสามัคคีเนี่ยไม่ค่อยเกิด
สร้างมาแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้บุญคุณเราก็ต้องบูชานะต้องเคารพเนาะต้องตอบแทนบุญคุณแล้วต้องดูแลท่านให้ดีเนี่ยไอ้นี่คือปกติถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็อยู่ด้วยกันได้ไง แต่นี่พอความเชื่อไม่มีแล้วเราก็ไม่ทำตามประเพณีนะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่ทำแล้วเนาะ ก็ทำลายดินได้ ไม่สนใจดินก็คือไอ้ดินนั่นแหละก็คือพวก จะเป็นอะไรก็เป็นแร่ธาตุเป็นโน่นเป็นนี่มันก็แยกแบบมีธาตุอะไรบ้างเนาะแล้วก็ทำเอาได้ปุ๋ยก็ใส่ได้ น้ำก็ เอช ทู โอ นะโอ้โหจะไปยากอะไรก็ ข้าวนี่ก็แค่พืช สันติว่าไอ้ออริซ่าเนาะคือเป็นพืชชนิดหนึ่งซึ่งมัน ไอ้วิทยาศาสตร์พวกนี้มันทำให้พวกนี้กลายเป็นวัตถุกลายเป็นอะไรก็ได้ที่เราจัดการได้หมดเนาะ คิดแบบนี้มันไม่มีอะไรจะลงเวลามันก็จัดการไงก็ได้มันก็ทำอะไรก็ได้เนาะทีนี้ พอทำไปทำมา มันก็ตามไอ้กระแสได้ เพราะว่าไม่มีของศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องเคารพอะไรที่ไหนจะทำอะไรก็ได้อยู่ที่เราไม่ได้เกี่ยวกับใครใช่ไหม ก็แบบนั้นแหละแบบ ไอ้นิวตันเดคาร์ตนั่นแหละกูจัดการได้หมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นกูทำอะไรก็ได้ปัญหาก็เกิดจากไอ้ความคิดที่เรา เคยเคารพเคยดูแลเคย อะไรล่ะเคยพึ่งพิงหรือว่าช่วยเหลือกันคอยดูแลกันนะไม่มีแล้วครับไม่มีตัวตนแล้วจะทำไงก็ได้อยู่ที่เราเราเป็นคนใหญ่สุดใช่ไหม
ถ้างั้นเนี่ยขอสรุปนิดหนึ่งอาจารย์ครับคือ ถ้าเราจะมองถึงว่าคนทั่วๆไปแล้ววันนี้อาจจะแก้ปัญหาข้างบนไม่ได้แต่ถ้าแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้อย่างน้อยๆเนี่ยคำว่าเกษตรศักดิ์สิทธิ์ในคำนิยามที่เขาน่าจะทำได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ
คือศักดิ์สิทธิ์เราต้องดูชีวิตเราก่อนว่าชีวิตเราเป้าหมายสุดท้ายคืออะไร ถ้าเป้าหมายสุดท้ายคือเพื่อความหลุดพ้นแบบ ศาสนาพุทธนะ คุณก็ต้องลดละเลิกไอ้กิเลสทั้งหลายสิ แล้วคุณตายไปแล้วเนี่ยคุณต้องภพภูมิต้องดีกว่าเดิมไม่ใช่ว่าแย่กว่าเดิม นี่คุณไม่ได้เชื่อคุณเชื่อว่าตายแล้วก็สูญเนี่ยคุณจะเป็นพุทธตรงไหนแล้วไม่ได้มีแล้วไม่ได้มีศีลธรรมไม่ได้มีเรื่องกรรมเรื่องอะไรคุณจะทำชั่วอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้จะไปรอดที่ไหนแล้วเพราะว่าคุณไม่ได้มีหลักอะไรยึดแล้วแล้วคุณก็ฆ่าใครก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้เพราะคุณไม่ต้องรับผิดชอบไม่มีเรื่องกรรมใช่ไหมคุณเป็นพวกนี้หรือเปล่า ถ้าคุณยังเชื่อศาสนาพุทธอยู่คุณต้องทำให้ถูกที่ว่าคุณตายไปแล้วคุณจะไปภพภูมิไหนคุณทำแบบเนี้ย เอ้า ไอ้ไม่ทันตายคุณเป็นโรคสารพัดที่คุณ ใช้สารเคมีคุณยังไม่รู้เรื่องเลยว่า บาปมันมาตั้งแต่คุณยังไม่ตายแล้วแล้วตายไปแล้วยิ่งไม่กว่านี้เหรอ
อันนี้น่าคิดเพราะว่าคือคนไทย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ในในบัตรประชาชนบอกว่าศาสนาพุทธ แต่ว่าคุณเป็นพุทธจริงหรือเปล่า
หลักคืออะไร พุทธมันเชื่อเรื่องกรรม แล้วคุณไม่เชื่อเรื่องกรรมแล้วคุณจะเป็นพุทธตรงไหนแล้วเชื่อเรื่องกรรมหมายความว่าคุณตายไปแล้วคุณก็ต้องไปใช้กรรมคุณน่ะเพราะกรรมไม่ได้หมดชาตินี้ที่ไหนแล้ว การเชื่อเรื่องกรรมคือเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าคุณจะ วิพานน่ะคุณถึงจะไม่เกิดใหม่คุณไม่มีกิเลสแล้วคุณจะพ้นกรรมใช่ไหมนั้นกว่าจะคุณจะพ้นกิเลสคุณต้องต้องลด โลภโกรธหลงเท่าไหร่อ่ะแล้วคุณลดหรือเปล่าคุณจะเพิ่มทุกวัน แสดงคุณไม่เชื่ออะไรเลยเรื่องนี้ใช่ไหม
ที่เราคุยกันวันนี้ก็น่าจะเป็นทางออกหนึ่งนะอาจารย์สงครับนิดนึงก็คือถ้าในนิยามของอาจารย์เองเนี่ยมองว่าเกษตรศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนิยามของอาจารย์น่าจะเป็นยังไงครับ
อันนี้ก็ต้องบอกคือที่มาก็คือการได้ทำงานที่มูลนิธิข้าวขวัญทำงานกับอาจารย์ภายใต้ หลักคิดการทำงานว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ถ้าเรามอง การทำนาเป็นการปฏิบัติธรรม พอเราเปลี่ยนต้องต้องกลับไปที่จุดเริ่มคือการเปลี่ยนเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายชีวิต สองเป้าหมายการทำเกษตรถ้ามันเปลี่ยนได้ตรงนี้มันจะเห็นว่าเกษตรศักดิ์สิทธิ์มีจริง เพราะว่าการทำนา มันไม่ได้เป้าหมายที่การที่จะเอาวัดเอ่อเอาผลผลิตเป็นตัวตั้ง แต่คุณต้องได้ปัญญาในการทำเกษตร นั้นๆ สมมติว่าเราทำนาปัญญาเกิดหรือเปล่า นะครับปัญญาตั้งแต่การเตรียมดิน ทำยังไงให้ดินดีดินจะดีได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไร ในธรรมชาติมันมีสิ่งมีชีวิตที่สร้างดิน ที่จริงวิทยาศาสตร์ก็เรียนใช่ไหมเรียนเรื่องห่วงโซ่อาหาร ผู้ย่อยสลาย ผู้บริโภค ผู้ผลิต กลุ่มเหล่านี้เขาทำงาน คือเราเห็นปัญญา อ๋อ มัน มันมีโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วเราเข้าใจหน้าที่เรา การที่จะให้มันศักดิ์สิทธิ์เราต้องเข้าใจหน้าที่ว่า เอ๊ะ ในหน้าที่ในธรรมชาติเหรอ หน้าที่เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนไปทำให้ดินมันดี แต่เราเป็นผู้สนับสนุนให้ดินดี ปัญญามันเกิด พอมันเกิดปุ๊บ มันก็จะรู้หน้าที่แล้วก็ โอ้ อันนี้แบ่งเบาภาระแล้ว เราไม่ทุกข์ เพราะเราไม่ได้เอาตัวเองไป ไปเป็นคนทำหน้าที่ผิดหน้าที่ เป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์ เป็นหน้าที่ของอันนี้เขา แต่เขาขาดอะไรเราใส่เข้าไป พืช เมล็ดพันธุ์ ข้าว ทำไมการที่จะเพิ่มผลผลิต มันจะเพิ่มได้ ก็มัน มันก็เรียนวิทยาศาสตร์มาอยู่แล้ว คุณก็ต้องคัดตามหลักการคัดพันธุ์พืช การผลิตพันธุ์พืช คุณก็เรียนแล้วคุณก็เอามาใช้ดูว่า เอาไอ้ตัวนี้มันเพิ่มได้ อันนี้มันไม่เพิ่ม อันนี้ทำไมเพิ่มมากเพิ่มน้อย เหตุที่เราเห็นแล้วก็เกิดผลผลิตที่ได้ มันได้ของมันอยู่แล้ว แต่ปัญญาที่เราเห็น วิธี วิธีทางออก วิธีที่เกิดปัญหา การแก้ปัญหา นั่นคือผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่มันศักดิ์สิทธิ์ แล้วผลผลิตที่มันได้ อันนั้นมันเป็นปลายทาง แล้วสิ่งที่มันเกิด มันได้มากได้น้อย ดินมันดีขึ้นทีละนิด หรือมันช้ามันเร็ว เราจิตใจเราเนี่ยทุกข์หรือเปล่า ใจร้อน รับได้ไหม วางได้ไหม เพราะมันเรารีบเราเร่งแต่เหตุปัจจัยความสมบูรณ์ของจุลินทรีย์มันไม่พอ อินทรีย์วัตถุมันไม่พอ เพราะเราทำยังไม่ดีพอ เราพอใจมันหรือไม่ แล้วเราพอใจแล้วเราจะทำยังไงให้มันดียิ่งขึ้น แต่เรา เราไม่พอใจกับมันแล้วเราก็เครียด เราก็ทุกข์ เพราะมันได้เท่านี้ เท่านี้ เพราะคนรอบข้างเขาบอกว่ามันทำเกษตรแบบนี้ไม่ดี เราก็ไม่ดีตามเขาหรือเปล่า แต่เราพิจารณาว่าที่มันไม่ดีเพราะเหตุที่เราทำมันยังไม่ดีพอ เราต้องทำเหตุใหม่ แล้วก็รับผลใหม่ ปัญญามันก็ค่อยๆมีเรื่อยๆ แล้วเราก็มีเขาเรียกมีภูมิคุ้มกัน มีภูมิต้านทานที่จะเข้ามาจากเขาเรียกแรงคำติฉินนินทาคำสรรเสริญต่างๆที่เราไม่เหมือนเขาเนี่ย มัน มันเกิดหรือเปล่า มันทุกข์หรือเปล่า มันสบายใจ มันมีความสุขหรือเปล่า ความสุขมันเพิ่มขึ้นในการทำเกษตรนั้นหรือเปล่า ถ้ามัน ถ้าเราทำแล้วความโลภเราน้อยลง ความสุขเรามากขึ้น ความทุกข์เราน้อยลงไปเรื่อยๆ เราเห็นความเป็นไปของนาหรือว่าความเป็นไปในธรรมชาติ ความสัมพันธ์กันเรื่องมันของแมลงที่เขามี เขามีแต่เขาไม่ได้ถึงกับทำลาย เขามีในระบบที่มันเหมาะสมมันสมดุล มองเห็นทุกสรรพสัตว์ที่อยู่ในนั้น มันเป็นมิตร มันมีความสุข มัน มันคือหนึ่ง หนึ่งชีวิต มันก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในแปลงอยู่แล้ว เพราะทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามกฎแต่ละคนแต่ละแมลงแต่ละพืชก็ทำหน้าที่ตาม ตามกฎของธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาร่วมกัน ไม่มีใครไปแทรกแซงใคร เราก็ไม่ได้มี ไม่ ไม่ได้ไปทำหน้าที่แทนตัวห้ำตัวเบียนที่คอยไปฆ่าแมลงตัวนั้นตัวนี้ มันไม่ใช่หน้าที่เรา หน้าที่เรา ไม่ต้องไปเดินนาทั้งวัน ไม่ต้องไปปิดตรงนั้นตรงนี้ทั้งวันก็ได้ เพราะหน้าที่สังเคราะห์แสงมันเป็นหน้าที่ของพืช ไม่ใช่เรา เราไปอยู่คลุกอยู่กับนา เราก็ไม่ได้ไปช่วยให้ผลผลิตเขาเพิ่มขึ้น แต่เราไปทำอย่างอื่นหรือมาทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อสังคม เป็นเป็นการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจหรือว่าจิตใจตัวเองเนี่ย อันนั้นผมว่ามัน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 ศักดิ์สิทธิ์ในในในมุมมองผม
โอ้ ครับ
ครับ
เป็น อี พี ที่ผมเนี่ยเพลินมากเลย อาจจะเป็นเรื่องที่ผมแบบไม่เคยรู้ด้วย แล้วก็ผมไม่สามารถที่จะเคยได้นั่งแบบนี้ได้นานๆนะครับ ครั้งนี้เป็นการนั่งที่ได้นานมาก โดยไม่รู้ตัวเหมือนทำปฏิบัติไปด้วยในตัวนะฮะ สิ่งที่ผมแบบได้เรียนรู้วันนี้ผม ผมเข้าใจแล้วล่ะครับว่าเราควรจะกลับ กลับมามองตัวเองก่อน ในจุดที่เราต้องตั้งมั่น ในจุดที่เรามีเป้าหมายที่แท้จริงว่าจริงๆแล้ววันนี้เรา เรามีความสุขกับมันเพียงพอหรือยัง หรือความสุขคืออะไรกันแน่ หรือคุณจะเข้าใจไหมว่าตัวเองเป็นศาสนาพุทธ แล้ววันนี้กฎแห่งกรรมคุณไม่ได้เชื่อหรอ ถ้าคุณเชื่อคุณอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่มันจะต้องส่งผลต่อกระทบต่อคนอื่น คือผมเห็นเห็นหลายๆมุมที่มันมีมิติ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องอันหนึ่งก็คือความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ในตัวเรา ถ้าเราคิดได้ทัน คิดได้ออก แล้วก็ยังมีเรื่องของพลังงานดีๆที่ไหลเวียนจากสิ่งที่มองไม่เห็นอีกมากมายที่ยังอยู่รอบๆตัวนะครับ ก็เป็น อี พี ที่ผมได้ คือได้ความตระหนักเหมือนกัน ก็คิดว่าถ้าในมุมผมอาจจะไม่ได้เป็นชาวนา อาจจะยังไม่ได้เป็น เอ่อ ผู้ที่สร้าง เขาเรียกว่า สร้าง สร้าง สร้างการทำลายให้กับผู้อื่น แต่อย่างน้อยก็ตระหนักแหละ ว่าไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตาม หรือยังทำสื่อเนี่ย เราก็อย่าทำสื่อที่ออกไปไม่ทำร้ายใคร ก็เป็นเรื่องที่เราตระหนัก เพราะเราเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม อันนี้คือสุดยอดจริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับจะมีงานที่สำคัญมากๆอันหนึ่งใช่ไหมครับ เป็นงานอะไรครับ แล้วมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายอย่างไรบ้างครับ อาจารย์ครับ
คือข้าวประดับดินเนี่ยเป็นประเพณีโบราณเนาะ เดี๋ยวนี้ทำที่อีสาน อีสานเนี่ยประเพณีเขาเรียกฮีตสิบสองก็คือจารีตทั้งสิบสองเดือนเนาะ เดือนเก้าเนี่ยคืองานข้าวประดับดิน ประดับดินก็คือการเอาอาหารเนี่ยเอาไปวางที่ดินเนี่ยเพื่อจะอุทิศให้พวกผีไม่มีญาติพวกอะไรต่ออะไรเนาะ นี่คือการทำบุญในเดือนเก้าเนี่ยซึ่งเป็นประเพณีที่ข้าวเนี่ยเป็นตัวตั้งนะ ประดับก็ดินก็วางบนดินนี่แหละเพื่อให้พวกสรรพสัตว์หรือพวกผีไม่มีญาติมากินเนาะ อันนี้เป็นประเพณีที่แสดงถึงความเมตตาธรรมอบอ้อมอารีความเผื่อแผ่กันทั้งหลายนะ ประดับเนี่ยมันเป็นคำไทยเดิมนะ ประดับแล้วทำให้งดงามยิ่งขึ้น ข้าวเนี่ยเมื่อประดับกับดินเนี่ยทำให้ทั้งดินทั้งข้าวงดงามยิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้ข้าวกับดินเนี่ยมันเป็นพื้นฐาน ผมคิดว่าดินก็คือระบบนิเวศเนาะ ซึ่งมันเป็นรองรับนะ ข้าวคือตัวเกษตรเนี่ย ถ้ามันสอดคล้องกันเนี่ย มันก็เหมือนข้าวประดับดินทำให้ทุกสรรพชีวิตได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดใช่ไหม แล้วก็ข้าวที่มันงดงามคือข้าวที่มันอุดมสมบูรณ์นะ มันจะต้องมีรวงที่ที่สมบูรณ์เนี่ย มันจะโค้งงอลงไปหาดินเนี่ย ไม่ใช่ว่าโดเดอย่างเงี้ย ไอ้ข้าวที่มันมีรวงเนาะ ไอ้พวกคนแข็งกระด้าง พวกที่ไม่เคารพธรรมชาติเนี่ย มันจะโดเดอย่างเงี้ยไม่มีคุณค่าหรอก เพราะว่าไม่มี ผลผลิตอะไรเลยใช่ไหม แต่ถ้าคุณเนี่ยมีคุณค่าจริงเนี่ย คุณแบบเป็นข้าวที่มีรวงเต็มนะ คุณต้องโค้งหาดินดิ คุณไม่ใช่โดอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็คือ ลักษณะที่เราเห็น โดยใช้ประเพณีเนี่ยมาเป็นตัวตั้งว่า ข้าวกับดินเนี่ยสัมพันธ์กันแบบไหน พอดีแล้วคุณก็ไป สรรพชีวิตได้ทุกประโยชน์หมดอ่ะไม่มีใครเสียหายใช่ไหมล่ะแต่ไอ้ความโลภโกรธหลงเนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนไงทำให้ทุกสรรพชีวิตเนี่ย มันจะทำกรรมแบบนี้กันน่ะซึ่งเราไม่ไปสู้ไอ้โลภโกรธหลงไงเราไปเครื่องมือมันได้ไงแล้ว ต้องต่อสู้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้กิเลสทั้งหลายเนี่ย โดยใช้กิจกรรมเนี่ยมาต่อสู้กับมันเดี๋ยวนี้เป็นเครื่องมือมันหมดเลยไอ้บริษัทก็เป็นเครื่องมือมันชาวนาก็เป็นไอ้ใครก็เป็นผู้บริโภคก็เป็น เป็นเหยื่อมันหมดอะ
มันมันเราต้องเอ่ยถึงเพราะว่ามีผลกระทบจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นณสังคมปัจจุบันแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พยายามที่จะไปเจาะจงว่าใครหรอกอาจจะเป็นสิ่งที่อาจารย์อยากจะสื่อว่าให้เราทุกคนได้ลองไปศึกษา แล้วก็ให้ลองวิเคราะห์หน่อยจากสิ่งที่อาจารย์ได้พยายามอ่าบอกมาเสมอนะครับ ก็ ผมคิดว่าในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่เราน่าจะ กลับไปทบทวน ถ้าในมุมของเกษตรกร ก็ลองทบทวนตัวเองชัดๆนะครับ ในมุมของผู้บริโภค ก็อาจจะต้อง ลองตระหนักเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของวันนี้เราปลอดภัยหรือยัง เรา เราเรารู้สึกว่าเราอยากจะ คือผมว่าดีไอ้เรื่องของอุปสงค์อุปทานเนี่ยคือความต้องการเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอ่อการมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันถ้าในแง่ของผู้บริโภควันนี้อยากจะบริโภคสิ่งที่เป็นข้าวที่มาจากแปลงที่ศักดิ์สิทธิ์มาจากแปลงที่ปลอดภัยผมก็เชื่อว่าเป็นกระแสหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มกำลังมาเรื่อยๆเพราะว่าทุกๆคนก็เริ่มเห็นแล้วล่ะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันน้อยกว่าสมัยนี้เยอะเลยสมัยนี้โอ้โฮเป็นมะเร็งก็ง่ายอะไรก็ง่ายผมก็แบบกลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆนี่หลายคนก็เริ่มเป็นกันเยอะอายุก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไรก็เลยเอาเป็นว่านี่คือความห่วงใยนะครับจากมูลนิธิข้าวขวัญนะครับแล้วก็มีเอ่อเครือข่ายอีกหลายๆเครือข่ายมากๆนะครับที่เราอยากจะนำพาให้เราทุกคนเนี่ยไปสู่จุดที่เรียกว่าหมดจากทุกข์หรือลดทุกข์ลงให้น้อยที่สุดและเราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงในสิ่งที่เราได้เกิดมาในแผ่นดินนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์เดชาครับขอบคุณอาจารย์สงครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับช่อง Soul Out ด้วยนะครับ